วันนี้เรามาปรับแต่งรถ Isuzu All New ครับ คันนี้เป็นรถ โฟร์วิน ครับ รถยกสูง โอ้โห มาเสริมแหนบนะครับ บรรทุกน้ำหนักที่ สาม ตันนะครับ หรือว่าจะใส่ สาม ตันครึ่งก็พอไหวครับ คันนี้เราเพิ่มแหนบ ยี่สิบ มิลนะครับ นี่ฮะ เพิ่มแหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ สอง แผ่นนะครับ ปาดคักแท้ แล้วก็ใส่แหนบสองงอข้างละ หนึ่ง แผ่นด้วยนะครับ เป็นแหนบสามมิลนะครับ ยี่สิบ มิลเป็นของ พี พี อาร์ นะฮะ ทำการดัดด้านหน้าโค้งลงนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ทางด้านหลังนะครับ จะมีเหล็กรัดแหนบอยู่ทางด้านนี้นะครับ เหล็กรัดแหนบใส่ ดัดแหนบหน้านิดนึง ดัดลงนะครับ เปลี่ยนโช้คหนึ่งคู่ นี่ฮะ ข้างหลังเราก็ทำการดัดลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้โค้งลงนะครับ เขาจะได้เกิดช่วงเด้งเวลาขับรถเบาจะได้ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะฮะ ประมาณนี้ครับ ช่วงล่างสวยๆ ใส่โช้คแกน ยี่สิบ มิลเลยนะครับ คันนี้ต้องการแบบหนึบๆ ต้องการแบบหนึบๆก็จัดให้ได้ครับ แบกน้ำหนักได้ที่ สาม ตันหรือ สาม ตันครึ่งนะครับ ไหวครับ ใช้แหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ สอง แผ่นนะครับ รถตัวสูงนะช่วงยืดหยุ่นเขาจะเยอะนะครับ ช่วงยืดหยุ่นของเขาจะเยอะ เราก็ทำให้แหนบห่างกันนิดหน่อยนะครับ แค่ให้รถเบานั้นขับไม่กระด้างจนเกินไป แล้วก็รถหนักนั้นก็จะสามารถรับน้ำหนักได้ที่ สาม ตันหรือ สาม ตันนิดหน่อยได้สบายครับ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ฮะ ทางด้านหน้าก็จะเหลือช่วงเด้งให้นะครับ ช่วงล่างประมาณนี้ เป็นรถโฟร์วินนะครับ เสริมแหนบอยู่บนเพลาเลยนะฮะ โฟร์วินครับรถยกสูงโอ้โห สุดจัดเลย รถโฟร์วินนะฮะ ก็มีใครๆหลายคนก็เลือกใช้กัน เพราะว่าเอาไว้สำหรับวิ่งงานลุยสวน วิ่งงานขึ้นเขาขึ้นดอยนะฮะ รถโฟร์วินก็จะเป็นที่ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าเกียร์เขาทดได้เยอะมาก เดี๋ยวเราปล่อยรถลงมา เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูส่งกันนิดนึงนะครับ คลิปนี้เอายาวๆเรียวๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูส่งกัน เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะปรับแต่งรถนะครับนะฮะ ไม่ว่าจะปรับแต่งเป็น เสริมแหนบระดับ สอง ตัน สาม ตัน สี่ ตัน ห้า ตันก็แล้วแต่ อยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อู่ปริชาติเพลาลอย พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ เสริมแหนบให้กับรถของเพื่อนๆ อยากจะบรรทุกกี่ตันว่ามาครับ จัดให้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูส่งกันนิดนึง ตอนนี้เราก็ใส่ล้อแล้วครับ เดี๋ยวปล่อยมาเดี๋ยวจะให้ดูทรงกันนิดนึงนะครับ ลูกค้าอยากได้ทรงไม่สูงกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้รถใส่ล้อแล้วนะครับนะฮะ รถใส่ล้อแล้วก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ รถก็จะไม่สูงกว่าเดิมนะครับ ซึ่งของเดิมเก้านิ้วนะฮะ เราทำเหลือประมาณแปดนิ้วหรือแปดนิ้วนิดหน่อย รถไม่สูงครับ ถอดแหนบชุดเดิมออกนะครับ อันนี้เป็นแหนบชุดเดิมของเขานะถอดออกเปลี่ยนลูกยางด้วยนะครับ ถอดแหนบชุดเดิมออกยกตับเลยครับ โอ้โห โช้คเชิร์กเปลี่ยนใหม่หมดครับ นี่ฮะ สูงก็จะอยู่ประมาณนี้ครับแปดนิ้วนะฮะ ก็ไม่สูงนะครับ ตอนแรกของเขามาสูงกว่านี้อีกนะครับ อ่าเราจะให้ดู จุด นี่ครับแหนบของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ มีช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นให้นิดหน่อยนะครับ ทางด้านหน้าและทางด้านหลัง อืมนี่ครับมีจุดเชิงยืดหยุ่นให้นิดหน่อยไม่แข็งจนเกินไป แต่แบกได้ครับสามตันกว่า รถโฟร์วินนะฮะ เราใช้แหนบชุดบนน้อยชิ้นนะครับเพื่อจะให้รถย่อลงมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ ใส่ได้ครับสามตันกว่าไม่นั่งเพลาแน่นอน จุดลูกยางห่างเพลาเยอะนะครับสำหรับรถโฟร์วินนะฮะเราก็จะเซตให้ มีช่วงเด้ง ทางด้านหน้าและก็ทางด้านหลังนะครับเพราะว่าจะไม่ให้เขาชิดจนเกินไปนะก็จะมีช่วงเด้งประมาณนี้ นี่ฮะประมาณนี้เลย แบกได้ครับสามตันกว่า โอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตัวเตี้ยหรือรถตัวสูงนะครับอู่ปริชาติเพลาลอย ยินดีต้อนรับนะครับทักทายมาได้นะครับ คันนี้ก็เตรียมส่งงานครับคันนี้รอลูกค้ามารับเดี๋ยวเราจะเทสน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะฮะว่าแบกได้สามตันกว่าหรือเปล่านะครับเราทำทรงแหนบไปแล้วนะฮะมาดูชุดแหนบกันนะครับเป็นอย่างไร แหนบทางด้านหน้านะครับดัดลงนิดนึงให้เหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับ ชุดนี้แบกน้ำหนักได้ครับสามตันสามตันกว่านะครับ ยางนั่งเพลายังอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงเด้ง ด้านหน้าและด้านท้ายก็มีนะฮะขับรถเบาไม่กระด้างครับคันนี้ผมไปทดสอบ ขับมาแล้วฮะ เมื่อกี้ลองไปลองวิ่งดูนะครับโอ้รถเบาขับนิ่มครับ ไม่แข็งกระด้างนะฮะ ตรงแหนบอยู่ประมาณนี้ครับ มีช่วงเด้งให้มีช่วงยืดหยุ่นให้นะฮะรถเบาไม่แข็งกระด้างขับได้สบายครับนิ่มๆประมาณนี้ครับนี่ฮะมีช่วงเด้งให้นิดหน่อยเห็นไหมฮะ สวยงาม ก็สามารถที่จะ วิ่งได้ตามปกตินะฮะรถเบาไม่แข็งกระด้างจุดรับน้ำหนักอยู่ประมาณสี่นิ้วนะครับ จะประมาณสี่นิ้ว เดี๋ยวเราจะลอง ใส่น้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับเราทำรถแล้วเราก็จะทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูนิดนึงว่ารถลูกค้าเนี่ยแหนบระดับที่เราเสริมไปเนี่ยลูกค้าต้องการได้สามตันกว่าเนี่ยใส่ได้จริงไหมนั่งเพลาไหมติดล้อติดซุ้มไหมอะไรประมาณนี้นะครับแต่คันนี้ล้อไม่ติดซุ้มหรอกครับเพราะว่าล้อเขาเล็กนะครับ ล้อหลังจะใช้แค่สิบห้านะครับ ก็ไม่ติดซุ้มแน่นอนแต่เรื่องนั่งเพลาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเราทำรถแล้วเราสามารถทดสอบให้ลูกค้า หรือว่าให้เพื่อนๆหลายๆคนได้ดูได้นะครับว่า เราทำรถเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้งานได้จริงไม่ต้องกลับมาแก้ไขนะฮะ โดยที่เราทำรถเราก็ทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูเลยว่ารถลูกค้านั้นแบกได้จริงอย่างที่ต้องการคันนี้ All New ครับ โฟร์ วิล ขอบคุณมากๆครับ